สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำ มะม่วง แผ่นนะคะ มะม่วงตาก เพราะว่ามะม่วงรุ่นนี้เขา เหมือนจะโดนเชื้อราเล่นงานยังไงไม่ทราบ หรือเพี้ย ดำหมดเลยอะค่ะ ถ้าทานสดก็ไม่กล้าทานเพราะมันไม่สวย ก็เลยว่า จะเอามาทำ มะม่วงแผ่นตากแห้งเอาไว้ค่ะ เรามาม้วน ดูนะคะ เขาดำหมดเลยอะ แต่เนื้อข้างในก็ดีอยู่ เดี๋ยวจะมา ปอกแล้วก็หั่นชิ้นบางๆตากไว้นะคะ นี่นะคะตอนนี้ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ นี่นะคะ เราหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ไม่หนาหรือบางจนเกินไป ถ้าบางเกิน พอโดนแดดแล้ว เขาจะติดตะแกรงอะค่ะ ทำให้เราแกะยาก เพราะเรา ถ้าเกิดแดดแรงๆเนี่ย ตากน่าจะประมาณสามวัน แต่ช่วงนี้ที่นี่ ฝนตกบ่อยก็ อาจจะใช้ถึงสี่วัน เขาจะสวยหน้าน่าทาน ถ้าบางเกินก็ ไม่สวย เดี๋ยวไปตากแดดไว้นะคะ ทำแบบเนี้ย จะได้มะม่วงที่เราเก็บไว้ทานได้นาน ดีต่อร่างกายค่ะ เพราะว่าผลไม้นี้ให้คุณค่าทางอาหารสูง มีทั้งวิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน ซี เยอะแยะค่ะ ที่สำคัญคือเรามีแหล่งอาหารของเราเอง ไม่ต้องไปหาซื้อ แค่รู้จักเอามาประยุกต์ มาแปรรูป ให้ถูกปากถูกใจเราแค่นั้นเอง ถ้าไม่ทำมะม่วงแบบนี้ก็อาจจะเป็น แปรรูปเป็นมะม่วงกวน ก็สวยน่าทานอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันจะยุ่งยากกว่าใช้เวลากวน หลายชั่วโมง ต้องมานั่งสับ นั่ง กวน โอ้ยุ่งยาก แต่พรก็ทำนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป ทำ ตากเอาไว้ ก็แบ่งส่งให้เพื่อนๆ ขายด้วย แต่ไม่ได้ขายแบบ แบบที่เขาทำขายจริงๆ คือแบ่งขายพรรคพวกอ่ะเขา จริงๆไม่ได้ตั้งใจขาย แต่เพื่อนเขาโอนมาช่วยค่าแก๊สค่าอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างที่เรามีถ้าเรารู้จัก นำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ อย่างน้อยก็ช่วยเราได้ประหยัดอีกวิธีหนึ่งอะค่ะ วิธีการแปรรูปอาหารเยอะแยะ แล้วแต่เราจะมาทำแบบไหน นี่นะคะ มะม่วงที่เรา หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็นำออกมาตากแดด บนตะแกรงเนี้ยค่ะ นะคะ ถ้าแดดแรงๆก็ สอง สองสามวันก็โอเค ถ้าแดดอย่างนี้ก็อาจจะสี่วันนะ ช่วงนี้มีฝนบ่อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตาก ตกเย็นแล้วก็เอาเก็บเข้าบ้าน พอมีแดดแล้วก็เอาออกมาตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ